รำลึกพญาไกรภักดี ประเพณีแซนโฎนตา บูชาศาลหลักเมือง รือเรื่องกล้วยแสนหวี ครับสวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มา อยู่ที่ อำเภอขุขันธ์นะครับ เป็นงานประเพณีแซนโดนตานะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ จะมาพาท่านผู้ชมมาชมประเพณีเก่าๆที่สืบทอดกัน ยาวนานมา หลายร้อยปีนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปนี้ปีนี้นะครับ เพราะว่าปีก่อนๆก็แค่ถ่ายทำมาเฉยๆนะครับ ก็มาติดตามชมกันครับว่าความงดงามและความอลังการของ งานประเพณีแซนโดนตาของอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจะเป็นอย่างไรครับ ติดตามในคลิปได้เลยครับผม ครับนี่ก็เป็นการฟ้อนรำนะครับ หรือว่าการแสดงการฟ้อนรำซึ่งแต่ละตำบลนะครับจะมีขบวนรำแล้วก็มีนางรำไม่ต่ำกว่า 40 คนขึ้นไปนะครับ อำเภอขุขันธ์นี้จะมีอยู่ประมาณ 22 ตำบลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชุมชนเขมรสวยเยอและก็ลาวนะครับ ทั้ง 4 เผ่ารวมอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ เป็นการฟ้อนรำของ ชุมชนเขมรชุมชนลาวนะครับ ส่วนมากนะครับผม ครับก็เป็นขบวนรำที่สวยงามมากอีก ตำบลหนึ่งนะครับ ถ้าใครได้มาดูในวันนั้นนะครับโอ้โหสวยงามยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อนะครับผม ครับนี่ก็เป็นการละเล่นนะครับ เป็นการละเล่นของแต่ละตำบลนะครับ จะจัดมาแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ของกลุ่มตำบลนี้ก็จะเป็นการตำข้าวเม่านะครับ วิธีการตำข้าวเม่าแบบจังหวะโจ๊ะๆนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำการแสดงนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตะเคียนช่างเหล็กนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นการตีเหล็กตีมีดนะครับ อาชีพเก่าแต่โบราณโบราณนะครับผม ครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังรับทำรับตีมีดตีเหล็กตีเสียมอยู่นะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ สืบทอด อาชีพเก่าๆ ของบรรพบุรุษเอาไว้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นการแสดงนะครับ แบบสมจริงสมจังมากนะครับ เป็นการแสดงของยายหลานนะครับ ที่สร้างจำลองขึ้นมาในแบบ โคกหนองนาและก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ ของในหลวงร.9ของเรานะครับ ครบทุกอย่างครับ ถ้ามาดูเน้นๆจริงๆจะรู้ครับผม ครับนี่ก็เป็นการละเล่นนะครับ การละเล่นเป็นประเพณีครับ การทำบุญบั้งไฟนะครับผม และมีการรณรงค์ต่างๆนะครับ ที่ทางสาธารณสุขได้จัดมาให้เหมือนกันนะครับ และก็จะเป็น งานเด่นคือกล้วยแสนหวีนะครับ กล้วยแสนหวีประเพณีแซนโดนตานะครับ ที่เป็นตัวหลักก็คือกล้วยแสนหวีการประกวดกล้วยกล้วยงามกล้วยทุกชนิดนะครับผม และนี่ก็คือตลาดกล้วยนะครับ กล้วยขายได้ ทุกวันนะครับ ขายทุกวัน ขายดิบขายดีจน ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือ ครับ ถัดมาก็จะเป็น ขบวนช้างนะครับ แห่ ท่านเจ้าเมืองขุขันธ์และก็เจ้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็คือท่านนายอำเภอและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ได้นั่งช้างมาแล้วก็มาลงอยู่ที่ อนุสาวรีย์นะครับ ตากะจะหรือว่าเจ้าพระยาไกรภักดีนั่นเองนะครับผม ครับหลังจากท่านเจ้าเมืองขุขันธ์แล้วก็เจ้าเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็นายอำเภอลงจากหลังช้างเสร็จนะครับ ช้างก็ได้มีโอกาสทักทายชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเที่ยวชมนะครับได้มาให้กำลังใจกับช้างครับ หยอกล้อเล่นกันตามสบายๆเลยนะครับผม ครับถัดมาก็จะเป็นการ ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายอำเภอครับเข้าไป ทำพิธีเซ่นบวงสรวง
ขุขันธ์ดินแดนประวัติศาสตร์ที่สร้างสรรค์และกล่าวขานกันในนามงานรำลึกพระยาไกรภักดี ประเพณีแซนโฎนตาบูชาหลักเมืองหรือเรื่องกล้วยแสนหวีชาวอำเภอขุขันธ์ร่วมภาคภูมิใจที่ได้รับการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอโปรดทุกท่านได้ ปรบมือเพื่อแสดงการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านพ่อเมืองของเราท่านดร.วัฒนาพุทธิชาติครับ
ครับนี่ก็เป็นชุดนางรำนะครับที่รำอยู่ตรงลานหน้าลานนะครับอนุสาวรีย์ พญาไกรภักดีนะครับหรือตากระจะนะครับแล้วก็เป็นการต้อนรับผู้ว่าราชการ จังหวัดแล้วก็นายอำเภอได้ จุดธูปจุดเทียนนะครับต่อไปแล้วก็จะเป็นการบูชาบวงสรวงนะครับเซ่นไหว้ แซนโดนตาของเรานะครับผม ครับตอนช่วงค่ำๆก็ฝนเริ่มหยุดตกนะครับพอดีกับ ทำพิธีนะครับทำพิธีการเซ่นไหว้บวงสรวง เซ่นไหว้บรรพบุรุษแซนโดนตาของอำเภอขุขันธ์นะครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่า ด้วยไฟแสงสีระยิบระยับไปทั่วเลยนะครับทำให้บริเวณนี้สวยงามไปหมดนะครับแล้วก็เป็นการ เซ่นไหว้แบบ ขลังเลยนะครับขลังก็คือมนต์ขลังที่มีนะครับแล้วก็มีนางรำ นี้จะเป็นชุดนางรำอัปสรานะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับประเพณีแซนโดนตานะครับของขุขันธ์นะครับ ท่านใดที่แวะมา ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับแวะมาก็อย่าลืมแวะชมแวะ เยี่ยมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะด้วยนะครับผมเพราะว่าจะจัดทุกปีครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องวสันต์ดาวเทียมครับผม